มีเงินลงทุน ห้าร้อย บาท จะขายหมูปิ้งได้ไหม เดี๋ยววันนี้ผมไปทำให้ดูครับ เตาย่างนะทุกคนที่ผมไปซื้อมาตัวนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็นงานมีสแตนเลสผสมกับเหล็ก ขนาดเตาที่ได้มาก็หกคูณสิบหก นิ้วนะครับ เดี๋ยวย่างได้กี่ไม้เดี๋ยวไปดูกัน วัตถุดิบหลักเลยก็คือตัวหมูปิ้งนะที่เขาหมักมาเรียบร้อยแล้วถ่านที่เราใช้เนี่ยผมเลือกเป็นถ่านอัดแท่งนะ เราซื้อมาถุงหนึ่งประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเนี่ยก็ใช้ได้นานนะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เริ่มต้นใหม่เนี่ยให้เราค่อยๆทดลองไปนะครับ อย่าไปลงทุนเยอะหนึ่งเตาเนี่ยที่ผมซื้อมาเนี่ยมันวางได้ทั้งหมด แปด ไม้นะ ทุกคนดูดิ <laughs> มันจะกินได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เอาฝึกไปพร้อมๆกัน แต่ด้านนี้เรากลับมาไวเป็นไง เฮ้ย เริ่มเหลืองใช้ได้แล้ว เอาโอเค ฝึกไปครับ ฝึกไป ถ้าไม่เริ่มต้นก็ไม่มีประสบการณ์ นี่แหละครับ คือประสบการณ์อย่างดีเลย ไปครับ ลุยต่อ เฮ้ย รอบนี้เริ่มชำนาญขึ้นแล้วเห็นไหมเฮ้ย สีมันสวยน่ากินใช้ได้นะ แต่ก็ยังมีติดไหม้อยู่นิดๆนึงนะครับ ถ้าเราได้ฝึกนะครับ อย่างน้อยเนี่ย ผมเองเนี่ยได้ประสบการณ์ตรงเลยเห็นไหมรอบสองเป็นไง โอ้โห ถ้าได้ลองทำ ถ้าได้ลงมือทำนะ ประสบการณ์เกิดขึ้นทันทีครับ นี่แหละความชำนาญที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะ มันสามารถหาเงินรายวันให้เราได้ไง คือขายวันนี้ได้รับเงินวันนี้ แต่มันจะต้องขายดีแล้วก็ขายได้ปริมาณพอสมควรด้วยนะ เราถึงจะได้กำไร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะ ที่เราต้องค่อยๆฝึกวิทยายุทธกันไปครับ พอมีประสบการณ์รอบแรกแล้วรอบต่อไปเป็นไง เฮ้ย สวยใช้ได้เลยนะ อ่า ทุกคนดูเนื้อข้างในที่ฉีกออกมานี่ นี่เป็นไงสุกถึงเนื้อในเลยก็คือไฟที่เราใช้เนี่ยเราเริ่มปรับเป็นละ พอลองกินดูนะ เฮ้ย รสชาติดีใช้ได้ เพราะว่าเขาหมักมาดีแล้วนะ แต่นี่ทุกคนผมซื้อมาตรงนี้ย้ำอีกรอบนึงว่าทั้งหมดอ่ะยี่สิบไม้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มันต้องต้นทุนตกไม้แล้วประมาณแปดบาท แต่เอาเข้าจริงๆนะ มันมีที่ซื้อมันมีที่รับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพาไปดูนะ ไม้ละสามบาทห้าสิบทุกคน เออเป็นไงราคาดีไหมพอไม้ละสามบาทห้าสิบพอเราปิ้งเสร็จแล้วอะไรแล้วเราขายไม้ละห้าบาทไม้ละหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทอะไรก็ว่ากันไปพร้อมข้าวนงข้าวเหนียวเราก็ทำได้นะแบบนี้นะแบบนี้มันจะเหลือกำไรแต่สิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยถ้าเราไม่มีการฝึกเนี่ยไปถึงเราไปลงสนามจริงมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนดูดิโอ้โหมันกินได้ที่ไหนเนี่ยรอบแรกที่ผมทำเนี่ยมันกินไม่ไหวเลยเนี่ยดูดิโหดำปิดปีเลยแล้วกินเข้าไปมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพใช่ไหมมันดูเหมือนไม่ยากนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเฮ้ยมันไม่ง่ายเลยเราอยากได้ skill เราอยากมีประสบการณ์เพียงแค่เราลงมือทำเท่านั้นนะครับเราลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยเตาสองร้อยเก้าสิบตัวไอ้นี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทรวมๆกันแล้วก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบมีซื้อถ่านมาด้วยซื้อที่คีบซื้ออะไรมาด้วยก็อยู่ในงบประมาณที่เราเริ่มต้นห้าร้อยบาทนะเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นไปได้มันลงทุนได้และเดี๋ยวรอบหน้าผมจะพามาดูว่าเราจะมียานพาหนะอะไรที่จะพาเราไปขายของและทำยังไงให้มันขายได้ขายดีขายจนหมดแล้วได้กำไรกลับมาเพื่อมาหมุนเวียนไปซื้อหมูแล้วเอามาย่างไปขายรอบต่อไปจนเกิดเป็นอาชีพใครอยากรู้วิธีการดีๆแบบนี้ผมฝากกดหัวใจกดติดตามช่อง DiY บ้านนอกไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาต่อยอดอาชีพนี้กันใครสนใจอยากให้ผมรีวิวอาชีพอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับเดี๋ยวมาทำให้ดู